นิดเป็นกำลังใจให้นะคะ พยายามเข้ายายนิด เอ่อเนาะคุณคุณพ่อใหญ่ลุงเนาะจ้ะก็ อ่าออนนะคะ เดี๋ยวยายนิดขอตัวลงแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าจะไปเคลียร์งานต่อค่ะพี่น้องเพราะว่ามื้ออื่นหยุดมื้อนี้พ่อบ้านนั่งท่า
ทักทายให้กำลังใจกันได้นะคะ สักครึ่งชั่วโมง
นี้ก็ว่าว่าสิลงเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวทักทายเพื่อนนิดนึงนะคะ ดีสวัสดีค่ะน้องฐานิดา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุวรรณียินดีต้อนรับเดี๋ยวเนาะพี่น้องอีกนาทีแถมนาทีหนึ่งเป็นสองนาทีค่ะทุกคนเนาะ ไหลได้ไม่นานนะคะ เพราะว่าเราจะเคลียร์งานกลับบ้านค่ะทุกคนเนาะคุณปนัดดาบอกว่าอ่าขอบคุณอ่าคุณแม่พัดค่ะวสัน คุณแม่พัดบอกว่าสะสมไปจ้าจ้าแม่นคุณสาอ่าคุณแม่พัดสะสมไปทางก็ทำงานไปด้วยนะคะ ทุกคนเนาะ ก็ขอให้คุณทวินปังๆ ขอให้คุณลุงปังๆนะคะ ของยายนิดกับจะ เดี๋ยวก็เข้าไปใหม่แล้วกันเนาะค่ะคุณทวินเนาะของยายนิดกับว่าว่ากับว่าแม่นว่าสิได้ไวหรอกค่ะ คุณทวินเนาะอาจจะไปเรื่อยๆค่ะ ไปเรื่อยๆเป็นยังไงบ้างเนาะตอนเนี้ย ผ่านเรียแล้วเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ค่ะ ยินดีต้อนรับเด้อค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะพ่อใหญ่ดุงพ่อใหญ่ลุงเจ้าเป็นจั่งใดมาจั่งใดจังเทื่อก็แบบว่าเออเห็นหมู่เห็นพวกเขามาทักทายกันจั่งซี้พี่น้องลางเทื่อวันหยุดจั่งซี้ลางเทื่อเราไปเที่ยวเราก็เก็บคลิปถ่ายคลิปมาลงค่ะพี่น้องเนาะอาจจะมีเหนื่อยบ้าง ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายได้นะคะ บังออนกดใจดวงที่หกให้จ้าขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกคนเนาะก็เพื่อนๆทยอยเข้ามาเรื่อยๆเนาะ อ่าจ้าขอตัวค่ะ เดี๋ยวทักทายพี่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 อะไรคอยลืมซื้อพี่พี่อะไรนะซื้อเหลืองๆอ่าขอบคุณนะน้องเนาะอ่าเดี๋ยวเจนนี่จะไปเที่ยวบ้านนะคะ พี่น้องไปให้กำลังใจกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะวันนี้ก็คุณณัฐยาออกมามาอีกห้าห้าตอนนี้บ่เห็นกันเลยพ่อใหญ่ลุงอ่ากับคุณเดือนไม่เห็นกันเลยนะอ่าจะจะไม่เห็นคลิปของของคุณเดือนเนาะเพราะว่าอ่า อ่ามืออยู่พี่น้อง แต่ว่าก็ก็ดีอยู่เด้พี่น้องแบบว่าอืมเห็นหมู่เห็นพวกเนาะพี่น้องค่ะ ก็มันเติบอยู่เด้พี่น้องไปอ่าดันไปทางใดเนาะพี่น้อง คุณทวินทักทายนะคะ ทักทายนะคะผ่านแล้วเรียบร้อยแล้วบ่คุณพ่อใหญ่ลุงจะผ่านแล้วบ่บ่จ้าเยนิดมาดึกเพราะว่าเยนิดอ่าเคลียร์งานเพิ่งเสร็จเนาะเคลียร์งานเสร็จอาจจะเสร็จประมาณห้าทุ่มเยนิดจะเสร็จงานประมาณห้าทุ่มตอนนี้ยังรอเอางานของเพราะว่ามาดึก บางคนก็นอนไปแล้วนะคะ ทุกคนเนาะสามทุ่มแล้ว สวัสดีค่ะทวินนะคะ ที่มาแวะทักทายเนาะค่ะ พี่น้องเนาะขอให้นอนหลับฝันดีเด้อพี่น้องอ่า นอนหลับฝันดีกันเนาะอ่าเข้ามาทักทายกันก่อนนะคะ คุณอะไรเนาะ เพิ่นเข้ามาถูอยู่เด้พี่น้องแต่ว่าเพิ่นเพิ่นบ่ทักค่ะ ทุกคนเนาะถึงจะได้กลับค่ะพี่น้อง เดี๋ยวรอเพื่อนอีกคนหนึ่งพี่น้องเข้ามาอีกแล้วเดี๋ยวเยนิดทักทายเพิ่นแป๊บหนึ่งแล้วค่ะพี่น้อง เพื่อนๆคนไหนน้องเนาะอ่าเดี๋ยวเจนิดจะไปเที่ยวบ้านนะคะ พี่น้องไปให้กำลังใจกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะวันนี้ก็คุณณัฐยาออกมามาอาจจะพาเด็กข้างบ้านไปเที่ยวกันเนาะพี่น้องค่ะแถวแถวอ่าอยู่ในจังหวัดนี่แหละค่ะพี่น้องเนาะ คุณอ่าพ่อ
แม่นเพิ่นนอนกันเบิดแล้วพี่น้อง ถ้ายังไม่นอนก็แวะมาทักทายกันก่อนนะคะ
พี่น้องมันหมานจ้าอ๋อคุณแม่พัดขอให้ปังๆนะคะเพิ่นคือสิได้ค่ะอ่าปลาทูแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่าขอตัวก่อนนะคะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณคุณอ่าเพื่อนๆเด้อจ้าพี่น้องจะไปกินข้าวนำเนาะค่ะทุกคนเนาะ คุณธัญมัยสวัสดีค่ะ โอ้ยยุ่งพี่น้อง ตอนแรกว่าจะบ่ไลฟ์ค่ะคุณอำพรตอนแรกว่าจะไม่ไลฟ์เวลาไลฟ์ก็คือสองทุ่มครึ่งแต่ว่ามื้อนี้มาเลยเวลาก็คิดได้ว่าหึพรุ่งนี้พาเด็กรอหลับกลับบ้านตอนนี้อยู่ที่ทำงานนะคะพี่น้องเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณมากมายเด้อจ้าพี่น้องอ่านอนหลับฝันดีค่ะ คุณทันอย่างนิดนึงคุณปนัดดาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาส่งกำลังใจอ่ายายนิดว่าจะบ่ไล่คุณปนัดดาเพราะว่าเวลาของยายนิดสักครึ่งชั่วโมงเพราะว่ามื้ออื่นยันบ่ได้ไล่พี่น้องพรุ่งนี้น่าจะพาเด็กไปเที่ยวนะคะทุกคนเนาะคุณทวินสาลีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ สวัสดีคุณปนัดดาจ้า เอาเขาว่าแม่เจ้าไปแล้วคุณทวิน <laughs> คุณแม่พัดบอกว่าเล่นเล่นซื่อๆยังเล่น งานอยู่ข้างข้างๆร้านยายนิดน่ะมันเสียงดังก็เลยบ่ได้ไล่ค่ะ คุณพ่อใหญ่ลุงบอกว่าเช่นเดียวกันครับยินดีที่ยินดีมากนี่ก็ว่าว่าสิลงเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวทักทายเพื่อนนิดนึงนะคะดีสวัสดีค่ะน้องฐานิดาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณสุวรรณียินดีต้อนรับเนาะกะ เบิ่งไปว่าเดือนหน้าจะครบบ่ก็เหลือก็เหลือบ่หลายดอกค่ะพี่น้อง เหลืออยู่เก้าค่ะอืมพี่น้องมันหมานจ้าอ๋อคุณแม่พัดขอให้ปังๆนะคะเพิ่นคือสิได้ค่ะอ่าปลาทูแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่าขอตัวก่อนนะคะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณคุณ ละหม่องค่ะทุกคนเนาะอ่าเอ่อหลานอยู่คนละละหม่องแต่ก็บ่ไกลก็ชวนแล้วเพิ่นบ่ไปเนาะพี่น้องเนาะก็เลยได้ทีละนิดละหน่อยค่ะทุกคนเนาะอาจจะบ่ปังปานใดนะคะทุกคนเนาะอ่าสวัสดีค่ะอ่าคุณปานัดดายังไม่นอนเหรอคะหนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจค่ะพี่น้องทักทายกันว่าสิลงอ่ะพี่น้องว่าสิลงพอดีหมู่เขามาก็เลยทักทายเพิ่นจักหน่อยค่ะพี่น้องทักทายเพิ่นนิดนึงนะคะพี่น้องเนาะจ้าขอบคุณคุณบางสวัสดีก็เก็บงานยังไม่เสร็จค่ะทุกคนเนาะก็อ่ามาไลฟ์เนาะค่ะพี่น้องเนาะมาไลฟ์มื้อนี้แต่ว่ามื้ออื่นยันบ่ได้ไลฟ์ค่ะทุกคนเนาะพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้วันนี้ก็เลยไลฟ์สักครึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อนๆทุกคนเนาะทักทายให้กำลังใจกันได้จ้าก่อนพี่น้องเพราะว่างานบ่ทันแล้วค่ะทุกคนไม่แน่ใจว่าเสียงเพลงเข้าหรือเปล่าบัตรคุณสวัสดีคุณแม่พัดอ่าค่ะคุณแม่พัดเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้ก็ผ่านแล้วแม่นบ่ค่ะคุณแม่พัดทักทายนะคะทักทายเด้อดีอ่าพ่อใหญ่ลุงค่ะพอพ่อใหญ่ลุงเพิ่นมาเพิ่นมาสองสองหลังเมื่อกี้เพิ่นหลังหนึ่งเพิ่นเพิ่นไปพักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะตอนแรกว่าว่าจะบ่ไลฟ์ค่ะทุกคนเพราะว่าพ่อบ้านมานั่งรอท่ามื้ออื่นหยุดค่ะทุกคนเนาะพรุ่งนี้หยุดก็วันนี้ก็เลยเคลียร์เคลียร์งานหนักนิดนึงค่ะพี่น้องก็เลยอ่าคุณปนัดดาบอกว่าอ่าขอบคุณอ่าคุณแม่พัดค่ะว่าสันคุณแม่พัดบอกว่าสะสมไปจ้าจ้าแม่นคุณสาอ่าคุณแม่พัดสะสมไปจ้าใครเข้ามาแล้วทักทายได้นะคะคอมเมนต์มืออยู่พี่น้องแต่ว่ากับก็ดีอยู่เด้พี่น้องแบบว่าอืมเห็นหมู่เห็นพวกเนาะพี่น้องค่ะก็มันเติบอยู่เด้พี่น้องสวัสดีเพลงหลอดเขาบ่เนาะพี่น้องจะเดี๋ยวก็เข้าไปใหม่แล้วกันเนาะค่ะคุณทวินเนาะของยายนิดกับว่าว่ากับบ่แม่นว่าสิได้ไวดอกค่ะคุณทวินเนาะอาจจะไปเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆขออนุญาตทำงานบ้านไปด้วยเนาะพี่น้องเนาะตากผ้าก่อนนึกปานใดกันท่านได้นอนดอกพี่น้อง รีดผ้าแน่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แน่เนาะกะเบิ่งไปว่าเดือนหน้าจะครบบ่ก็เหลือก็เหลือบ่หลายดอกค่ะพี่น้อง เหลืออยู่เก้าค่ะ อืมข้างล่างอ่ะ พ่อบ้านเพิ่นอยู่ค่ะ ข้างข้างล่างพ่อบ้านอยู่นะคะเพื่อนๆทุกคนเนาะก็เลยเลือกที่จะมาไลฟ์ข้างบนนี่ก็ว่าว่าสิลงเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวทักทายเพื่อนนิดนึงนะคะ ดีสวัสดีค่ะน้องฐานิดา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุวรรณียินดีต้อนคุณแม่พัดบอกว่าแวะมากินข้าว อยู่บ้านไดเดอร์จ้าทุกคนจ้าคุณสุภัสเดี๋ยวยายนี่แวะไปแวะเนาะ คุณคุณอ่าคุณอภรเอไอเขาเปิดค่าการมองเห็นให้ยายนิดนะคะเพื่อนๆเนาะจ้ายายนิดก็สิขอตัวลงเนาะพี่น้องเพราะว่าดึกแล้วเดี๋ยว อ่าจะไปเคลียร์งานต่อนิดนึงค่ะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้เลยนะคะ พี่น้องเนาะก็ ทักทายกันได้จ้าวันนี้มาดึกนิดนึงเนาะพี่น้องสามทุ่มกว่า ตอนนี้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยออกมาไลฟ์ สวัสดีค่ะ งานยายนิดเพิ่งจะเสร็จเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ นอนกันเบิดหรือเปล่า แน่ใจว่าใครเนาะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเข้ามาเรื่อยอยู่เพิ่นบ่ได้เข้ามาทักทายค่ะพี่น้อง โปรไฟล์ยังลอยอยู่ข้างบนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่ได้เข้ามาทัก ทักทายกันได้นะคะ คุณสุวรรณีก็เคยเข้ามาอยู่เนาะค่ะ คุณอาภรณ์บอกว่าทักทาย